สำคัญทั้งนั้นเลยขอรับ ทั้งเรื่องข้อบังคับการเปิดเสรีการค้ากับอังกฤษ ทั้งเรื่องขอลดภาษีสินค้าที่จะนำมาขาย
งานนี้พ่อช่วงเจรจาความก็แล้วกัน
ขอรับ
ในครั้งนั้น รัชกาลที่สี่ทรงแต่งตั้งข้าหลวงห้าคนให้เป็นผู้สำเร็จราชการฝ่ายสยาม เป็นคณะผู้ปรึกษาข้อสัญญากับเซอร์จอห์นบาวริงซึ่งประกอบไปด้วย พระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงวงศาธิราชสนิท สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยุรวงศ์ สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาติ เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์หรือท่านช่วง และเจ้าพระยาระวิวงศ์
พระเจ้าอยู่หัวของเราแสดงความยินดี ที่สมเด็จพระนางเจ้าราชินีวิกตอเรียของท่านเนี่ยได้ส่งพระราชสารมาเพื่อเจริญพระราชไมตรีระหว่างสองราชอาณาจักร
และจะยินดีอย่างยิ่งถ้าสองประเทศสามารถบรรลุข้อตกลงในครั้งนี้ได้นะ
อันสิ่งที่ท่านเสนอมานั้น มีบางอย่างจำเป็นจะต้องเจรจาเพื่อให้ลุล่วง
ก็มันชัดเจนแล้วว่าพวกเราต้องการอะไร อันแรกและสำคัญที่สุดตอนนี้คือไม้สักแล้วอย่างหนึ่งคือข้าวเราต้องการข้าวเพราะฉะนั้นพวกคนจะให้พวกเราให้ได้
แต่สิ่งที่ท่านขอมาเนี่ยเราก็ไม่สามารถจัดให้ได้ในบางอย่าง เพราะข้อตกลงของท่านมันค่อนข้างรัดกุมเหลือเกิน
ฟังแล้วมันเหมือนกับข้ออ้างเราต้องการไม้สักคนจัดให้เราได้ไหม
เราให้ท่านไม่ได้ เพราะว่าท่านมาขอข้าวขอไม้สัก โดยเฉพาะข้าวเนี่ยมันเป็นอาหารหลักของเรา ถ้าหากท่านมาแย่งไปเนี่ย แล้วประชาชนเราจะเอาอะไรกินกัน
ข้าวมีเยอะตั้งแยะ
ข้าวเนี่ยมันเป็นยุทธปัจจัย เราไม่สามารถให้ท่านได้หรอก แต่เราจะพิจารณาดูอีกทีแล้วกัน
สนธิสัญญาประวัติศาสตร์ครั้งนี้ส่วนใหญ่เกิดขึ้นภายในจวนของท่านเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์นี่เอง โดยที่ท่านเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์เป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการเจรจาต่อรอง และเพราะต่างฝ่ายต่างพยายามรักษาผลประโยชน์ของชาติตนจึงเจรจาหารือกันหลายรอบ
เรื่องสำคัญที่เราจะขอเจรจาก็คือ เราขอให้ท่านเปิดการค้าเสรี ยกเลิกการผูกขาดโดยพระคลังสินค้า
สินค้าบางอย่างมีความสำคัญต่อประเทศของเรา โดยเฉพาะในแง่ยุทธปัจจัย
แต่เราคิดว่าเราไม่ได้ความเป็นธรรมครั้งก่อนที่เราขอซื้อไม้สักจากสยาม พระคลังสินค้าก็ไม่ยอมขายทางอังกฤษเรากลับไปขายประเทศจีน
นั่นก็เป็นเพราะว่าสยามกับจีนทำการค้าขายกันมาช้านานแล้ว
แต่นั้นก็ไม่ยุติธรรมสำหรับประเทศอื่นๆเช่นกัน ถ้าท่านเปิดเสรีท่านจะได้เห็นว่าใครให้ราคาดีกว่ากันจริงๆโดยเฉพาะข้าว
ท่านเซอร์จอห์นบาวริงข้าวนี้เป็นยุทธปัจจัยที่สำคัญ เรื่องนี้เห็นทีว่าจะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ
ท่านเจ้าพระยา
เชิญนั่งก่อนท่านเซอร์
ข้อสัญญา ที่เรายังตกลงไม่ได้เมื่อวานนี้ ข้าขอยืนยันว่า ประเทศอังกฤษ ยังขอซื้อข้าวจากท่านยังเสรี
เราได้พิจารณาเรื่องนี้อย่างถี่ถ้วนแล้ว แต่เกรงว่าจะยินยอมให้เป็นเช่นนั้นไม่ได้
แต่การค้าเสรี จะทำให้สยามขายข้าวได้มากขึ้นนะท่าน
แต่ข้าวคือยุทธปัจจัยที่สำคัญของเรา การเปิดเสรีอาจจะทำให้การสำรองข้าวของเรามีปัญหา
แต่รายได้ของท่านจะเพิ่มพูน ถ้าตลาดข้าวเสรี จะเป็นผู้กำหนดราคา
หาได้ไม่ ช่วงแรกอาจจะเป็นเช่นนั้น แต่การค้าขายเสรีโดยไร้ซึ่งการควบคุม อาจจะทำให้ข้าวด้อยคุณภาพ เพราะต้องเร่งปลูก เร่งเก็บเกี่ยว เมื่อนั้นข้าวของสยามที่ท่านพอใจก็อาจจะไม่มีคุณภาพดีดังเดิม ความข้อนี้เป็นไปได้หรือไม่ท่าน
พวกท่านอะรอบคอบจริงๆนะท่าน
ทั้งนี้ก็เพื่อรักษาผลประโยชน์ของทั้งสองราชอาณาจักร ท่านเซอร์บาวริง
ในจดหมายรายวันซึ่งเซอร์จอห์นบาวริงเขียนขึ้นระหว่างช่วงเวลาที่ปรึกษาข้อสัญญากันอยู่นั้น เซอร์จอห์นบาวริงได้บันทึกชมเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ไว้ว่า เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์คนนี้ ถ้าไม่เป็นเจ้ามารยาอย่างยอดก็เป็นคนรักบ้านเมืองของตนอย่างยิ่ง แต่จะเป็นคนเจ้ามารยาหรือเป็นคนรักบ้านเมืองก็ตามต้องยอมว่า ฉลาดล่วงรู้การล้ำคนทั้งหลายที่เราได้พบในที่นี้ ทั้งมีกิริยาอัจฉาสัยสุภาพอย่างผู้ดีและรู้จักพูดจาพอเหมาะแก่การ
อันนี้คือข้อสุดท้ายแล้วท่านเจ้าพระยา
แต่สัญญาในข้อนี้เนี่ย ทำให้พวกเราลำบากใจเป็นอย่างยิ่ง
อันนั้นเป็นเพราะ บทบัญญัติลงโทษของท่าน เป็นสิ่งที่เรารับไม่ได้การสอบสวนผู้ต้องสงสัยของท่านโหดร้ายเกินไป
แต่การเข้มงวดกวดขันในข้อกฎหมายและบทลงโทษ ทำให้บ้านเมืองของเราสงบสุขไม่มีโจรผู้ร้ายมิใช่หรือ
เรื่องนี้เราก็ชื่นชม แต่ถ้าผู้ต้องสงสัยเป็นคนของเรา เราไม่ต้องการให้ท่านมาบีบขมับตอกเล็บเหมือนกับที่เคยทำกับพวกท่าน
สัญญาที่ท่านร่างมา จึงกำหนดไม่ให้คนอังกฤษขึ้นศาลของเราเช่นนั้นหรือ
เราก็รับรองว่าจะให้ความยุติธรรม แต่จะสอบสวนในแบบอารยประเทศ ถ้าคนอังกฤษทั้งหลายทำผิดก็ต้องอยู่ในการสอบสวนกองส่วนอังกฤษทั้งนั้น
ความในข้อนี้ใหญ่หลวงนัก ขอให้เราได้หารือในหมู่เหล่าเสนาบดีทั้งมวล และนำความขึ้นกราบบังคมทูลเพื่อขอพระราชวินิจฉัย จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก่อนเถิด
เซอร์จอห์นบาวริงพำนักอยู่ในกรุงสยามนานหนึ่งเดือนและใช้เวลาเจรจาประมาณหนึ่งสัปดาห์ สนธิสัญญาฉบับแรกที่สยามทำกับชาติตะวันตก ในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงสำเร็จลุล่วง
เป็นอันว่า เราบรรลุข้อสัญญา ตามที่เราเห็นชอบกัน ทั้งสองฝ่าย
ท่านเจ้าคุณ ไปเจรจางานเมืองคราวนี้ ได้ผลสำเร็จสมความมุ่งหมายไหมขอรับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วท่าน
สิบแปดเมษายนขอรับ
ลงนามกันวันนี้แหละท่าน
มีความอันใด สำคัญบ้างขอรับ
อังกฤษ จะตั้งสถานกงสุลอยู่ในสยามนี่แหละท่าน และชาวอังกฤษ ก็สามารถเช่าพื้นที่ในสยามได้อีกด้วย
แต่ซื้อที่ไม่ได้ใช่ไหมขอรับ
พวกเขาจะสร้างโบสถ์และเผยแพร่ศาสนาคริสต์ พวกนั้นยังขอที่จะให้เราเปิดเสรีทางการค้าระหว่างสองประเทศ โดยที่สยามจะเรียกเก็บภาษีขาเข้าได้ไม่เกินร้อยละสาม
แล้วที่ทางนั้นขอซื้อข้าว ล่ะขอรับท่าน
เรื่องข้าวก็ยังเป็นสินค้าควบคุมอยู่นะท่าน รวมทั้งปลาแล้วก็เกลืออีกด้วย
มีการอันใดแก้ไขในภายหลังหรือไม่ขอรับ
ห้ามเปลี่ยนแปลง จนกว่าที่จะล่วงไปสิบปี ถ้าจะแก้ไขเนี่ย จะต้องบอกอย่างน้อยสามปี และทั้งสองประเทศก็ต้องยินยอมพร้อมกันด้วย
แล้วการขึ้นศาลล่ะขอรับ
คนอังกฤษและคนใต้อาณัติของอังกฤษ ไม่ต้องขึ้นศาลของเรา
ต่อแต่นี้ จะมีฝรั่งชนชาติอื่นกระทำเลียนแบบอังกฤษสิขอรับ
ถ้าจะทำสัญญากับประเทศอื่นที่ให้ผลประโยชน์มากกว่าอังกฤษ เราก็ต้องให้ประโยชน์นั้นกับอังกฤษด้วย
เช่นนั้นได้อย่างไร พระเจ้าอยู่หัวเรา ทรงมีพระประสงค์เช่นไรหรือขอรับท่าน
พระองค์ก็ทรงตระหนัก ถึงลัทธิจักรวรรดินิยมที่ชาติต่างๆจ้องจะมาคุกคามสยาม เราถึงต้องทำสัญญากับนานาประเทศเพื่อรักษาเอกราชของชาติเราเอง และตอนนี้เนี่ยสยามก็ยังมีนโยบายที่จะคบค้ากับชาติต่างๆที่เป็นชาติตะวันตกอีกด้วย
สนธิสัญญาเบาริ่งลงนามเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน พุทธ สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด และทำให้อังกฤษเป็นชาติแรกที่เข้ามาทำสนธิสัญญาทางการค้ากับสยาม สนธิสัญญานี้ใช้บังคับอยู่เป็นเวลานานถึง เจ็ดสิบ กว่าปี โดยมีการแก้ไขอยู่หลายต่อหลายครั้ง แต่ก็ค่อยๆยกเลิกไปในสมัยรัชกาลที่ หก เมื่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสิ้นสุดลงเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด
หรือจะเอาไงกับวะ อยู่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  อยู่อยู่อย่าต่อยกันอยู่อยู่อย่าต่อยกันอยู่ อยู่อยู่อย่าต่อยกันเร็วอยู่อย่าต่อยกันอยู่อยู่อยู่ อยู่ อย่าต่อยกันอยู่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 
Stop Stop เหตุใดฝรั่งกับจีนถึงได้ชกต่อยกันเช่นนี้
ข้าไม่รู้ ข้าเห็นมันผลักไปผลักมา ไม่ต่อยกันสักที ข้าเลยห้ามเอาไว้
ควบคุมไปสอบสวนทั้งคู่
เราไม่ไป เราจะพอแต่คนสุนัขเท่านั้น
เช่นนั้นกันเลยเล่าท่านทำผิดในเมืองสยามท่านก็ต้องให้เราตัดสินสิ
ตามสนธิสัญญาคุณคอมบิสเตนต้องขึ้นศาลอังกฤษเท่านั้น
เอาคนจีนไปโรงพัก
จับวัวทำไม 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 จับวัวจับวัวต้องมันไปด้วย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 จับวัวต้อง
ขอประทานอภัยขอรับ วันนี้ดูท่าจะพบท่านเจ้าคุณไม่ได้หรอกขอรับ
อ้าวเป็นเช่นไรอ่ะ
ฝรั่งเจรจาอยู่ขอรับ
เอ๊ะ วันก่อนข้ามา ฝรั่งเศสก็มาไม่ใช่หรือ
Yes sir เออ วันนี้พวกเนเธอร์แลนด์ขอรับ
เอ๊ะ งั้นข้ามาใหม่พรุ่งนี้ก็ได้
วันพรุ่ง วัน วันพรุ่งเยอรมนีขอรับ
เฮ้อนี่เจรจากันไปกี่ประเทศแล้วเนี่ย
สิบกว่าประเทศเห็นจะได้แล้วขอรับ มีทั้ง
หลังจากทำสนธิสัญญากับอังกฤษ ฝรั่งตะวันตกชาติต่างๆอีกสิบสี่ประเทศก็ส่งคณะทูตมาขอเจริญสัมพันธไมตรีทางการค้า โดยมีสนธิสัญญาเบาริ่งเป็นแม่แบบ เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ซึ่งได้ขึ้นดำรงตำแหน่งเหนือเสนาบดีทั้งปวงเป็นผู้รับผิดชอบในการเจรจาทั้งสิ้น เขาลางความยุ่งยากที่คนตะวันตกนำเข้าสู่ประเทศสยามก่อตัวขึ้น ท่ามกลางความอดทนอดกลั้นของข้าราชการสยาม
รัฐให้มาเก็บค่าภาษี
นายจ๋าทำไมเก็บภาษีแพงอย่างนี้ล่ะท่าน
อ้าว เจ้ามาค้าขายในเมืองเรา เจ้าต้องจ่ายค่าภาษีตามกฎหมาย มีเรื่องผิดอันใดหรือ
ไม่ผิดหรอกท่าน แต่ฉันสงสัย ว่าทำไมเก็บภาษีกับพวกอังกฤษแค่ร้อยละสามเองแล้วท่าน ถูกกว่าเก็บกับพวกฉันตั้งเยอะ แล้วอย่างนี้พวกฉันจะขายสู้พวกฝรั่งตาน้ำข้าวได้อย่างไร แล้วทำไมเก็บกับพวกจีน เท่ากับพวกอังกฤษแล้วท่าน
ก็พวกคนจีนอยู่ใต้อาณาอังกฤษนี่นา
งั้นฉันก็อยู่ใต้อาณาอังกฤษด้วยเหมือนกัน อังกฤษ ก็ปกครองอินเดียด้วยเหมือนกันนี่นา
ไม่รู้ ผู้ใหญ่กำหนดมาอย่างไรข้าก็ปฏิบัติอย่างนั้น จะจ่ายหรือไม่จ่ายเนี่ย
จ่ายสิท่าน เอานี่ แล้วใครจะมาซื้อของกับฉัน อย่างนี้ฉันตาย ฉันไปอยู่อังกฤษดีกว่า
อุ้ยของไม่ดีไอไม่จ่าย
ช่วยจับมันทีช่วยจับมันทีไอ้ฝรั่งมันเอาของไปแล้วไม่ยอมจ่ายตังค์
เกิดอะไรขึ้นหรือ
ไอ้ฝรั่งอะสิมันให้ค่าตอกมะพร้าวให้มันดูแล้วมันบอกว่าของไม่ดีไม่ยอมจ่ายอัด
อ้าวแล้วมันอ้างว่าอย่างไร
มันบอกให้ไปจับมาที่กงสุล
คาดว่ามันคงเป็นคนอังกฤษ ผมจับมันไม่ได้แน่
บ้านเมืองเราจะเป็นของต่างชาติไปแล้วหรือนี่
วุ่นวายกันไปหมดเลยขอรับชาวสยามเรา ต้องทนฝรั่งชาติตะวันตกทำเช่นนี้หรือขอรับ ตอนนี้แขกฝรั่งไทยจีนยวนพม่าทะเลาะกันทุกวัน พวกฝรั่งก็เหิมเกริมเพราะไม่ต้องขึ้นศาลไทย ยังจะมีแขกกับจีนอีก อ้างว่าอยู่ในอาณัติของอังกฤษ พวกมอญยวนก็หาว่าเราให้อภิสิทธิ์กับฝรั่งขอรับ
ก็ต้องเป็นเช่นนั้นแหละ อดทนเอาไว้เถิด พระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยทรงเล็งการไกลเอาไว้ มากกว่าที่เราคิดอีก
การในเบื้องหน้าจะเป็นเยี่ยงใดขอรับ
เจ้าไม่เห็นหรือ ว่าอิทธิพลของชาติตะวันตกเนี่ยมีอำนาจมากเพียงใด ถ้าหากเราสู้เอาแต่หักไม่ยอมงอแล้วนั้นเนี่ย เราก็หาได้ประโยชน์อันใดไม่
แล้วเราจะไม่สู้กับใครเลยหรือขอรับ
เราไม่ต้องสู้ดอก ปล่อยให้มันคานอำนาจกันเองอยู่ในสยามอย่างนี้แหละ ส่วนเรา ก็ผูกมิตรไว้กับชาติอื่นๆไว้เยี่ยงนี้ มีมิตรมากเนี่ยดีกว่ามีศัตรูไม่ใช่หรือ
เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์เป็นอัครมหาเสนาบดีที่สมุหพระกลาโหมเต็มตำแหน่งเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ในขณะที่มีอายุได้ สี่สิบเจ็ด ปี ทำงานสนองพระเดชพระคุณด้านการต่างประเทศมาอย่างยาวนาน โดยเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการเจรจาต่อรองเพื่อรักษาผลประโยชน์ของประเทศสยามไว้อย่างเต็มกำลังความสามารถ ได้รับการยกย่องและได้รับการยอมรับทั้งจากฝ่ายสยามและฝ่ายต่างประเทศ เป็นหนึ่งในกำลังสำคัญที่นำพารัฐนาวาต้านทานสายลมตะวันตกที่พัดโหมกระหน่ำอยู่ในดินแดนแถบอินโดจีน และเมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสิ้นพระชนม์ลงนั้น เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ยังมีบทบาทสำคัญในการอัญเชิญพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้นเถลิงราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ห้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ แต่ด้วยพระชนมายุเพียงแค่สิบห้าชันษา เจ้าพระยาสุริยวงศ์จึงได้เป็นผู้สำเร็จราชการปฏิบัติราชการในตำแหน่งนี้อยู่นานห้าปี ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด จนถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก และได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ เป็นผู้ที่ดำรงตำแหน่งสมเด็จเจ้าพระยาเป็นคนสุดท้ายแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ มีชีวิตที่ยืนยาวนานถึงห้ารัชกาล ตั้งแต่เกิดในปลายรัชกาลที่หนึ่ง และถึงแก่พิลาไลยในสมัยต้นรัชกาลที่ห้าด้วยโรคลมขณะที่กำลังเดินทางกลับจากราชบุรีเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า โดยมีอายุถึง เจ็ดสิบห้า ปี สายลมตะวันตกพัดพาเข้าสู่สยามประเทศอย่างต่อเนื่อง นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่สยามนาวาลำนี้ยังคงยืนหยัดอย่างมีเอกราช ท้าทายกับการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างมาจนถึงปัจจุบัน